บทที่ 1380 การสู้รบอย่างดุเดือด แววตาประหลาดใจฉายชัดในดวงตาของชายผู้นั้น ก่อนเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเย้ยแทบจะในทันที เขาเหวี่ยงมือออกไปหนึ่งข้างพลังแห่งความมืดปรากฏขึ้นมาควบแน่นกลายเป็นกลุ่ม ส่งเสียงคำรามออกมาคล้ายมังกรพุ่งออกไปดั่งพายุคลั่ง เครง เมื่ออาวุธเข้าปะทะกันการเสียดสีก่อให้เกิดเสียงกรีดร้องแหลม ตามมาด้วยคลื่นอากาศอันรุนแรงแผ่ออกมา ส่งให้ร่างทั้งสองถอยหลังออกไป ว้าฮ่าฮ่าสาวน้อยคาดไม่ถึงเลยว่าสตรีเช่นเจ้าจะมีพลังมหาศาลถึงเพียงนี้ ไม่เลวไม่เลว ผู้ฝึกยุทธปีศาจแห่งความมืดขั้นสวรรค์นิรันดร์ยิ้มร่า ดวงตาทอประกายหื่นกระหายก่อนระเบิดเสียงหัวเราะอีกครั้งเผยฟันสีเหลือง รูปร่างน่าดึงดูดหน้าตาสะสวยไม่เลวดีมากข้าตัดสินใจจะให้เจ้ามาเป็นทาสของข้า รู้สึกเป็นเกียรติเสียเถอะขี้ยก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  ยามที่ผู้ฝึกยุทธแห่งความมืดผู้นี้เอ่ยวาจาออกมา ไร้ซึ่งลักษณะท่าทางของยอดฝีมือ กลับพบอันธพาลข้างถนนเสียด้วยซ้ำ ปีกงอวี่หลงสามารถเป็นปรมาจารย์ดาบได้ ย่อมไม่อ่อนแอนางอยู่ถึงขั้นสูงสุดของอมตยุทธแต่เมื่อเผชิญหน้ากับผู้ฝึกยุทธที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากคนนี้ก็กินแรงไม่น้อย ยิ่งเมื่อได้ฟังวาจาของอีกฝ่าย โทสะก็ปรากฏขึ้นมาในดวงตาคู่งาม ยังดีที่ไม่ถึงกับโกรธจนหน้ามืดตามัว ทั้งยังสงบลงเรื่อยๆเพลงดาบถูกวาดออกมานับร้อยรอบด้วยท่วงท่าสง่างามหาใครเทียม เพียงแต่ความแข็งแกร่งของปีกงอวี่หลงยังไม่เพียงพอต่อการเผชิญหน้ากับผู้ฝึกยุทธในขั้นสวรรค์นิรันดร์ หลังจากประมือกัน10 กว่ารอบผลการต่อสู้ระหว่างทั้งสองก็เริ่มชัดเจนมากขึ้น ความได้เปรียบค่อยๆเทไปทางผู้ฝึกยุทธแห่งความมืดผู้นั้น เรือนร่างอรชรของปีกงอวี่หลงชุ่มไปด้วยเหงื่อ นางหอบหายใจใบหน้าซีดลงมีเพียงดวงตาที่ยังสว่างสุขใส ผู้อาวุโสทั้ง3คนของสำนักชักดาบที่ต่อสู้กับผู้ฝึกยุทธปีศาจแห่งความมืด รวมทั้งผู้ฝึกยุทธอีก3คนที่ล้วนบรรลุขั้นสูงสุดของอมตยุทธก็เริ่มแสดงสัญญาณไม่สู้ดี ความพ่ายแพ้เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ในยามปกติแล้วผู้ฝึกยุทธระดับอมตยุทธขั้นสูงสุดทั้ง6คนของฝั่งเมืองเทียนหยวน ล้วนเป็นยอดฝีมือในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว ทว่าเมื่อปะทะกับผู้ฝึกยุทธปีศาจแห่งความมืด ก็ราวกับเด็กเผชิญหน้ากับผู้ใหญ่ ไม่ได้อยู่ในระดับขั้นเดียวกันเลยแม้แต่น้อย ในเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่ถ้วยชาเมืองเทียนหยวนก็ตกลงสู่สภาวะเสียเปรียบในทันที ผู้ฝึกยุทธเกือบร้อยเสียชีวิตลงอย่างน่าสังเวชด้วยน้ำมือของเหล่าปีศาจแห่งความมืดที่คล้ายกับสัตว์ร้าย ปีศาจแห่งความมืดที่เข้าปะทะกับคนจากเมืองเทียนหยวน ร่างกายถูกย้อมเต็มไปด้วยเลือด ยิ่งทำให้มันดุร้ายมากยิ่งขึ้น ความกระหายเลือดเปล่งออกมาจากด้วยตาสีแดงสดอย่างผิดปกติ บริเวณสนามรบกลางน่านฟ้าเป็นดั่งสมรภูมิของปีศาจมีสิ่งมีชีวิตมากมายร่วงหล่นลงมาตลอดเวลา เสียงกรีดร้องเสียงคำรามเสียงปะทะกันของศาสตราและเสียงสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นดังขึ้นมาต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนราวกับท่วงทำนองบรรเลงไม่จบสิ้น พลังปราณทั้งแข็งแกร่งมากน้อยแตกต่างกันไปกระจายเป็นระลอกคลื่นต่อเนื่องกลางอากาศ แสงงอสนีบาทแล่นวาบพายุคลั่งโหมกระหน่ำ รอบด้านคล้ายมีกระแสวังน้ำวนที่เคลื่อนตัวไม่รู้จบ หลังจากพลังอันน่ากลัวปะทะกันอากาศก็ถูกระเบิดฉีกออกกลายเป็นรอยแยกน่าหวาดหวั่น ฉากสงครามดูโหดร้ายเกินจินตนาการ ปีศาจแห่งความมืดไร้ซึ่งสติปัญญา มีเพียงแต่ความโหดเหี้ยมกระหายเลือด ส่วนเหล่าคนจากเมืองเทียนหยวนเพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนย่อมไม่มีความขลาดกลัวทุกคนล้วนลงมืออย่างดุดันส่วนทางด้านของเผ่าขนนก ไข่งอจือเย่เจ้ามันคนทรยศพวกเจ้าเผ่าขนนกล้วนเป็นผู้ทรยศต่อโลกสวรรค์มัคคายุทธนี้ เมื่อครั้งอดีตจักรพรรดิดาบและกระบี่ติงปล่อยพวกเจ้าไปตั้งหลายครั้ง ให้โอกาสพวกเจ้ากลับใจไปไม่น้อย คาดไม่ถึงว่าเผ่าของพวกเจ้าจะเต็มไปด้วยเลือดขบถ ไม่เพียงแต่จะไม่ต่อต้านการรุกรานของกองทัพแห่งความมืด ยังหันหน้ามาฆ่าฟันผู้คนจากแผ่นดินเดียวกัน ไม่กลัวว่าจะทิ้งชื่อเสียงมลทินติดตัวเผ่าเจ้าไปชั่วลูกชั่วหลานหรือ ไหนจะความโกรธแค้นของสิ่งมีชีวิตนับร้อยล้านบนโลกใบนี้ ผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ผู้หนึ่งที่คล้ายจะรู้จักผู้นำทัพเผ่าขนนกในครั้งนี้ ดวงตาเปล่งประกายด้วยโทสะและเผยท่าทางโกรธแค้นคล้ายต้องการจะกลืนคนจากเผ่าขนนกที่อยู่ด้านหน้าเขาทั้งเป็น ใบหน้าของคนจากเผ่าขนนกที่ถูกเรียกว่าไข่งอจือเย่เปลี่ยนสีไป แต่ก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว เขายิ้มเย้ยแล้วกล่าวออกมา พวกเจ้ามันโง่เขลาดูเหมือนว่าพวกเจ้าทั้งหมดจะถูกติงห้าวอผู้นั้นล้างสมองไปเสียแล้ว พวกเจ้าลืมไปแล้วหรือว่ากฎที่ทั้งโลกยึดถือเมื่อครั้งนั้นคือสิ่งใด มีเพียงผู้แข็งแกร่งที่อยู่รอดได้ มีเพียงผู้ชนะที่สามารถตัดสินทุกสิ่ง ตอนนี้ติงถงเรืองอำนาจเผ่าขนนกของพวกเราย่อมต้องพึ่งพิงเขาเป็นธรรมดา บนโลกใบนี้มีเพียงแต่ผู้ชนะเท่านั้นที่สามารถปกครองสรรพสิ่ง เมื่อถึงเวลานั้นผู้ใดถูกผู้ใดผิดจึงจะถูกตัดสิน พูดพล่ามไร้สาระตายเสียเถอะ ผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ผู้นั้นคล้ายไม่อยากต่อความกับคำพูดไร้สาระของเขา พุ่งตรงเข้าไปต่อสู้อีกครั้งด้วยโทสะที่แล่นพล่านเต็มอกอยู่ภายในใจ เผ่าขนนกและเผ่ามนุษย์เดิมทีก็มีบุญคุณความแค้นอันไม่อาจเอ่ยออกมาได้อยู่แล้ว แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะถูกสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนดินแดนแห่งนี้มองว่าเป็นคนทรยศ ก็ยังคงแสดงท่าทางไม่แยแสเต็มไปด้วยความดุร้ายไม่มีความเห็นอกเห็นใจ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะถือว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพแห่งความมืดไปเสียแล้ว สถานการณ์ยุ่งเหยิงวุ่นวายแต่ความได้เปรียบนั้นเทไปทางฝั่งกองทัพแห่งความมืดมากขึ้นเรื่อยๆ ติงห้าวอเองก็อยู่ต่อสู้กับปีศาจแห่งความมืดที่นี่เหมือนกันนะตอนนี้พลังของเขาอยู่ที่ขั้นเทพยุทธเพียงเท่านั้น พลังของเขาที่แสดงออกมาอยู่ในขั้นธรรมดาอย่างถึงที่สุด ทว่าพลังแห่งธาตุทั้งห้านั้นใกล้เคียงกับพลังแห่งสวรรค์และโลกของเส้นทางสวรรค์เช่นกัน ทุกหมัดที่เขาเหวี่ยงออกไปล้วนประกอบด้วยพลังแห่งธาตุทั้งห้าอย่างเปี่ยมล้น เห็นได้ชัดว่ามันดูไม่ทรงพลังมากนัก แต่ก็คล้ายกับจะสื่อสารและใช้พลังงานของฟ้าดินมาเพิ่มพลังงานของตนได้ มันทรงพลังอย่างถึงที่สุดในการสังหารปีศาจแห่งความมืด ปีศาจแห่งความมืดทั้งหมดไม่ว่าจะจำนวนหรือระดับความแข็งแกร่งเท่าใดก็ไม่อาจต้านทานการเคลื่อนไหวของติงห้าวอได้ ศัตรูจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆค่อยๆล้อมรอบติงห้าวอ คนจากเมืองเทียนหยวนมองความเฉียบคมของติงห้าวอด้วยความประหลาดใจ นึกถึงพลังของธาตุทั้งห้าอันทรงพลังอย่างน่าอัศจรรย์ของชายชุดเขียวคราม แล้วเทียบรูปร่างหน้าตาเครื่องแต่งกายของติงห้าวอในขณะนี้ ก็พบว่าไม่ตรงกับผู้ใดในความทรงจำของพวกเขา จึงได้แต่ทอดถอนใจออกมาว่าอีกฝ่ายเป็นผู้ฝึกยุทธไร้นามผู้หนึ่ง แต่ติงห้าวอที่เป็นเพียงเทพยุทธคนหนึ่ง ไม่อาจจะพลิกสถานการณ์ได้แม้ว่าหลังจากนี้จะให้เสียเยว่ลงมืออย่างเต็มที่ แต่เรื่องที่เขาสามารถช่วยเหลือได้ก็มีจำกัด ยิ่งไปกว่านั้น พลังแห่งความมืดที่รายล้อมกายเพิ่มพลังให้กับปีศาจแห่งความมืดจำนวนนับไม่ถ้วน สามารถปนเปื้อนผู้ฝึกยุทธระดับไม่สูงมากนักได้อย่างง่ายดาย แถมแม้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ สำนักชักดาบจะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว มีผู้ฝึกยุทธระดับสูงสุดของขั้นอมตยุทธ แต่ก็ไม่มีผู้ที่สามารถก้าวสู่ขั้นสวรรค์นิรันดร์ สถานการณ์เองก็เอนเอียงไปทางกองทัพแห่งความมืดมากขึ้นเรื่อยๆ 555 สาวน้อยคนงามข้าว่าเจ้าคงจะสู้ต่อไปไม่ไหวแล้ว หากเจ้ายอมจำนนเสียตั้งแต่ตอนนี้ ข้ายังสามารถละเว้นเจ้าไว้ได้แต่ถ้าหากไม่ยอมเจ้าคงจะต้องถูกฝังไปพร้อมกับผู้ฝึกยุทธทั้งหมดของเมืองเทียนหยวน ผู้ฝึกยุทธแห่งความมืดที่ประมือกับปีกงอวี่หลง เมื่อเห็นว่านางจนตรอกมากขึ้นเรื่อยๆก็หัวเราะออกมายกใหญ่ปีกงอวี่หลงกู่ร้องออกมา ไม่เอ่ยคำใดระเบิดพลังออกมาพุ่งเข้าใส่อีกครั้งพร้อมดาบเล่มใหญ่ในมือ ผู้ฝึกยุทธแห่งความมืดคนนั้นยังคงแย้มยิ้ม ปลายหอกสีดำที่ถืออยู่เปล่งประกาย พลังมืดที่ลอยอยู่รอบๆสร้างคลื่นเกิดเป็นรอยร้าวขึ้นกลางอากาศ เขาแย้มยิ้มกว้างออกมาขณะเผชิญหน้ากับปีงอวี่หลง ในเมื่อเจ้าไม่รู้ความเช่นนั้นก็ตายไปเสียเถอะ ทันทีที่ปีกงอวี่หลงใกล้เข้ามาดวงตาของเขาก็เปล่งประกายด้วยแสงเย็นวาบ ดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกว่าตนเองเสียเวลามามากเกินไป จึงไม่คิดจะต่อสู้ติดพันกับปีกงอวี่หลงอีกต่อไป และต้องการจะลงมือฆ่านางจริงๆ เขาไม่ได้เคลื่อนไหวแต่อาคมก็สร้างพายุแห่งความมืดพัดออกไปเองในชั่วพริบตา พลังของมันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนทะเลลึกกล้ามไร้ก้นบึ้งพลังกดดันที่ปล่อยออกมานั้นทำให้ร่างบอบบางของปีกงอวี่หลงสั่นสะท้านขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หอกยาวประหนึ่งมังกรที่สามารถฉีกกระชากผืนฟ้าพุ่งตรงออกไป อากาศสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นไม่หยุด ปีกงอวี่หลงรู้สึกได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวภายในนั้น ตอนนี้นางรู้สึกเหมือนตนเองเป็นมด เผชิญหน้ากับพายุโหมกระหน่ำไร้ซึ่งพลังจะต่อกรทำได้แค่เพียงก้มหน้ายอมรับชะตากรรมที่ต้องถูกทำลายพินาศ ทว่านางกลับไม่มีสีหน้าตื่นตระหนก ทั้งยังหยุดนิ่งยืนอยู่ตรงนั้นด้วยรอยยิ้มมุมปาก ราวกับไม่เห็นหอกสีดำที่พุ่งตรงเข้ามา สีหน้าเช่นนี้ทำให้ผู้ฝึกยุทธแห่งความมืดที่กำลังเหยียดยิ้มเยาะเย้ยชะงักค้างไปทันใด ราวกับจะรับรู้อะไรได้ทันใดนั้นความเย็นเยือกก็ปรากฏขึ้นมาในใจ ราวกับถูกใบมีดเย็นเยียบวางพาดบนคอ คล้ายพร้อมกับจะเก็บเกี่ยวชีวิตเขาไปได้ทุกเมื่อ ทันทีที่ทราบถึงความผิดปกติบางอย่างแล้ว ห่างออกไปจากด้านหลังเขาไม่ไกล พลันปรากฏแสงสีเงินขึ้นคล้ายกวาดดวงดาวนับไม่ถ้วนบนท้องฟ้าลงมาประกอบกัน เส้นแสงสีเงินพุ่งตรงเข้าไปหาผู้ฝึกยุทธแห่งความมืดผู้นั้นด้วยความเร็วดั่งอสนีบาตรวดเร็วเสียจนชวนให้อ้าปากค้าง แน่นอนว่าย่อมเป็นการซุ่มโจมตี หัวใจของผู้ฝึกยุทธแห่งความมืดผู้นั้นสั่นไหวอย่างรุนแรง ความโกรธฉายชัดในแววตานอกจากนี้สีหน้ายังแสดงความหวาดผวา รีบหันดึงหอกกลับมาอย่างไม่กล้าลังเล เปลี่ยนทิศทางมาเตรียมปัดป้องแสงสีเงินนั่นทันที แต่ทว่ามันก็สายไปเสียแล้ว เส้นแสงสีเงินไม่รู้ว่ามาถึงด้านหลังของเขาตั้งแต่เมื่อใด ขณะที่เขากำลังจะหันหลังกลับมาพร้อมกับหอกแห่งความมืด แสงสีเงินก็พุ่งใส่ร่างของเขาแล้ว ตู้ม เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นอย่างรุนแรง เส้นแสงสีเงินพ่นลำแสงดาบจำนวนนับไม่ถ้วนออกมา ก่อตัวเป็นพายุเจิดจ้าส่งเสียงดัง ชี้งอชี้งอ มุ่งสังหารผู้ฝึกยุทธแห่งความมืดผู้นั้นข้างใน เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นมาจากภายในนั้น ฉากเหมือนกันนี้ยังเกิดขึ้นอีก3แห่งที่ตำแหน่งของผู้ฝึกยุทธแห่งความมืดขั้นสวรรค์นิรันดร์3คน พวกเขาต่างก็ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยพายุที่ก่อตัวขึ้นจากแสงดาบ ร่างกายของพวกเขาถูกฟันเฉือนอย่างต่อเนื่อง หยาดโลหิตพุ่งออกมาราวกับน้ำพุ ร่างกายของทั้งสี่ชุ่มโชกไปด้วยเลือด มีกระดูกขาวโพลนยื่นออกมาเป็นภาพที่ชวนให้ตื่นตะลึง อากกกกใครบังอาจมายั่วยุข้า บังอาจมาซุ่มโจมตีข้าช่างรนหาที่ตาย ผู้ฝึกยุทธแห่งความมืดทั้งสี่ตะโกนออกมาพร้อมกัน ราวกับเสียงคำรามของมังกรเกิดวงกระเพื่อมสั่นสะเทือนคล้ายคลื่นน้ำกระจายออกมา พายุแสงดาบม้วนตัวขึ้นส่องแสงเจิดจ้าสว่างตาหลังจากส่งเสียงชี้งอไม้ยมกก็ค่อยๆสลายไปร่างของผู้ฝึกยุทธแห่งความมืดทั้งสี่คนก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งผู้ฝึกยุทธขั้นสวรรค์นิรันดร์นั้นทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง ระดับการฟื้นฟูเองก็น่าทึ่ง แม้จะต้องทุกข์ทรมานกับอาการบาดเจ็บสาหัส แต่ช่วงเวลาสั้นๆก่อนจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งก็เพียงพอจะหยุดเลือดที่ไหลออกมา บาดแผลเองก็ฟื้นตัวด้วยความเร็วที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า ทว่าอาการบาดเจ็บของพวกเขาฟื้นฟูขึ้นมาเพียงภายนอก ส่วนพลังปราณลดลงอย่างชัดเจนแม้ไม่ถึงขั้นร่อยหรอแต่เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้แล้วนับว่าลดลงมาอย่างมาก น่าเสียดายค่ายกลโจมตีที่จักรพรรดิดาบและกระบี่ติงมอบให้พวกเรา ผ่านการศึกษาพัฒนามาหลายปีจนแข็งแกร่งขึ้นมาก ยังมิอาจสังหารพวกมันได้ หลังจากเสียงถอนหายใจปลดปลงทันใดนั้นเพียงชั่วพริบตากลางวงสมรภูมิก็ปรากฏร่างสี่ร่างขึ้นมา บทที่ 1381 สหายเก่า คารวะท่านบรรพบุรุษ เมื่อร่างทั้งสี่ปรากฏขึ้นผู้คนสำนักชักดาบในบริเวณใกล้เคียงก็ตะโกนเสียงดัง สีหน้าของพวกเขามีทั้งความเคารพและความหวัง เห็นได้ชัดว่าแม้แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน ในสายตาของพวกเขาบรรพบุรุษทั้งสี่ที่เพิ่งปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาคือความหวังของพวกเขา ร่างทั้งสี่นี้คือบรรพบุรุษของสำนักชักดาบ ทั้งสี่เป็นหญิงงามที่มีบุคลิกสง่างาม แต่พวกนางแต่งกายธรรมดาดวงตาเต็มไปด้วยความผันผวนของชีวิต ราวกับว่าพวกนางได้สัมผัสกับลมฝนมามากมาย แคกแคกแคก ท่านอาจารย์อาวุโสทั้งสามในที่สุดพวกท่านก็ออกมาแล้วถ้าช้ากว่านี้อีกสักหน่อยอวี่หลงและน้องสาวทั้งสามคนจะถูกผู้ชายคนนั้นฆ่าตายแล้ว เมื่อปีงอวี่หลงเห็นหญิงงามทั้งสี่ นางก็ดูเหมือนเด็กหญิงตัวน้อยๆบนใบหน้าซีดเซียวของนางมีรอยยิ้มจางๆโดยกล่าวถ้อยคำออกไปอย่างหยอกล้อ หญิงงามยืนอยู่กลางอากาศต่อหน้าปีงอวี่หลง ในดวงตาของนางที่มองมีความรักใคร่เอ็นดู นางยิ้มและไม่พูดอะไรเพียงโบกมือของนางเล็กน้อยส่งสัญญาณให้ปีงอวี่หลงถอยไป ก่อนเบือนสายตาของนางกลับไปที่ยอดฝีมือแห่งความมืดที่กำลังกระสับกระส่าย ในอีกสามสมรภูมิหลักก็เกิดฉากเดียวกันขึ้น ติงห้าวอซึ่งกำลังต่อสู้กับปีศาจแห่งความมืดในระยะไกลดูเหมือนจะสังเกตเห็นบางอย่าง เขามองย้อนกลับไปและหลังจากตกตะลึงไปครู่หนึ่งเขาก็แสดงสีหน้ารำลึกถึงจากนั้นก็ปรากฏรอยยิ้มขึ้น หญิงงามทั้งสี่นี้เป็นบรรพบุรุษของสำนักชักดาบ และสาวกทั้งสี่ของเจ้าสำนักชักดาบ ย้อนกลับไปครั้งที่กลุ่มปีศาจเปิดฉากสงคราม ติงห้าวอและเทียนชูได้ร่วมมือกันช่วยสำนักชักดาบฆ่าปีศาจอย่างรวดเร็ว หลังจากขับไล่กองทัพกลุ่มปีศาจไป พวกเขาอยู่ที่เมืองเทียนหยวนในคืนนั้นเช่นกัน ที่อดีตนักดาบหญิงผู้งดงามทั้งสี่คนนี้ได้เสียสละตนเองเพื่อสำนักชักดาบ และอาจารย์ของพวกนางโดยต้องการรั้งให้ติงห้าวออยู่เพื่อช่วยเหลือ แต่เขาก็ทำได้เพียงหนีไปโดยทิ้งหญิงสาวทั้งสี่ที่อึ้งงันไว้ ซึ่งยามนั้นหญิงสาวบางคนยังอดหัวเราะออกมาไม่ได้ ทุกสิ่งที่ผ่านมายังแจ่มชัดในความทรงจำ สาวงามทั้งสี่จากในอดีตยามนี้ฐานการบ่มเพาะของพวกนางก้าวหน้าขึ้นมาก พวกนางมาถึงครึ่งก้าวสู่ขั้นสวรรค์นิรันดร์แล้ว อีกทั้งตัวตนของพวกนางยังกลายเป็นบรรพบุรุษของสำนักชักดาบ ซึ่งดูเหมือนว่าพวกนางแต่ละคนจะได้รับสิทธิ์ที่มีคุณสมบัติตรงใจกันทั้งสิ้น แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยไปหลายปีและใบหน้าของหญิงสาวทั้งสี่คนก็เปลี่ยนไปมาก แต่ติงห้าวอยังสามารถหาความรู้สึกคุ้นเคยในอดีตได้ ทว่าสิ่งที่ทำให้ติงห้าวอรู้สึกอับอายเล็กน้อยคือจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ทราบนามของหญิงสาวทั้งสี่คนอ เจ้าสิ่งชั่วร้ายไม่ควรก้าวเข้ามาในโลกสวรรค์มรรคายุทธของเรา อีกทั้งเจ้าก็ไม่ควรมาหาเรื่องสำนักชักดาบของข้า บรรพบุรุษหญิงงามยืนอยู่เบื้องหน้าปีงอวี่หลง พลางกล่าวกับยอดฝีมือปีศาจแห่งความมืดด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่ควรมาที่โลกสวรรค์มรรคายุทธของเจ้าหรือ คือเป็นเพียงครึ่งก้าวสู่ขั้นสวรรค์นิรันดร์กลับกล้าพูดกับข้าเช่นนี้ ยอดฝีมือแห่งความมืดโกรธกว่าเดิม และแค่นเสียงอีกครั้ง จากนั้นด้วยเสียงตูมที่ดังขึ้นเขาก็รีบพุ่งออกไป ยอดฝีมือผู้ใช้หอกบนท้องฟ้าพุ่งออกไปอย่างองอาจ ยามนี้นภาเต็มไปด้วยเงาหอกดุจกระแสน้ำเชี่ยวกราก เงาหอกแต่ละสายมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งสามารถบดขยี้ภูเขาและทะเลได้ อีกสามคนของฝ่ายเขาดูเหมือนจะทำข้อตกลงกัน ซึ่งในขณะนี้พวกเขาพุ่งตรงไปหาบรรพบุรุษทั้งสามของสำนักชักดาบที่เพิ่งปรากฏตัว โดยพลังนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าเมื่อก่อน เห็นได้ชัดว่ายามพวกเขาจัดการกับปีงอวี่หลงและคนอื่นๆเมื่อครู่นี้พวกเขาไม่ได้ทุ่มเต็มกำลัง หญิงงามทั้งสี่พลันเคลื่อนไหวในเวลาเดียวกัน มือเปล่าของพวกนางกำแน่นเล็กน้อย ก่อนจะปรากฏแสงสีขาวสว่างวาบออกมา ในฝ่ามือขาวคล้ายมีมังกรว่ายขดตัวเข้าหากัน แล้วค่อยๆก่อตัวเป็นรูปดาบยาวรูปลักษณ์ของดาบยาวทั้งสี่นั้นค่อนข้างคล้ายกับดาบวารีศาสตร์ของอดีตเทพดาบ แม้ว่าอาวุธจะเหมือนกันแต่มันก็แข็งแกร่งกว่าอดีตปรมาจารย์ดาบในตอนนั้นมาก พวกนางแต่ละคนลากดาบวารีศาสตร์พุ่งตรงออกไปราวกับสายฟ้าแลบ ด้วยดาบในมือรัศมีพลังของพวกนางนั้นเปรียบดังภูเขาตระหง่านและร้อนแรงเฉกเช่นทะเลเดือดพล่าน ปราณดาบและเจตจำนงดาบอ้อยอิ่งอยู่ที่ปลายดาบ ก่อนแทรกซึมเข้าไปในดาบและตัวพวกนาง ทำให้พวกนางดูคล้ายภาพฝัน ในขณะนี้พวกนางเป็นเสมือนนักรบสาวผู้คนต่างมองดูพวกนางซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งสงครามและความโหดร้าย ระหว่างทางมีปีศาจแห่งความมืดบางตัวที่ไม่มีเวลาหลบหนีต่างถูกฟันจนตายด้วยการแกว่งมือเพียงครั้งเดียว โดยไม่มีตัวใดเป็นข้อยกเว้น รัศมีพลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพียงท่าเริ่มต้นที่ดูเหมือนธรรมดาแต่เต็มไปด้วยความหมายอันยิ่งใหญ่ แสงของดาบเต็มท้องฟ้าและเงาของดาบก็โผล่ออกมา พริบตาถัดมาทั้ง8ก็เข้าต่อสู้ปลุกปล้ำกัน ชิงงอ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  เสียงอาวุธปะทะดังเสมือนสายฝนกระทบดงไม้ดังติดต่อกัน ทั้ง8คนจากทั้งสองฝ่ายเกิดสุญญากาศคล้ายพายุใบดาบที่มองไม่เห็นขึ้นรอบตัว มันหมุนเหวี่ยงรุนแรงจนไม่มีใครสามารถเข้าใกล้พวกเขาได้ เพลงดาบ24ดาบที่5เพลงดาบ24ดาบที่18 จุดจุดจุด เคล็ดวิชาดาบนี้เมื่ออยู่ในมือของสาวงามทั้งสี่มักจะฟันในทิศทางที่ไม่น่าเชื่อ ซึ่งเจตจำนงดาบที่อยู่ข้างในสามารถทำลายล้างสวรรค์และโลกได้ การปะทะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและเสียงคำรามก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เฉกเช่นพายุฤดูร้อนสายฟ้าผ่าลงมาครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งมันก็รวดเร็วและรุนแรงขึ้นทุกขณะ มันคือ 24 เพลงดาบท่าดาบ 24 ท่าที่ติงห้าวอมอบให้กับปรมาจารย์ดาบเท่ากับหญิงงามทั้งสี่ คู่ต่อสู้ของหญิงงามทั้งสี่คือยอดฝีมือแห่งความมืดสี่คนซึ่งมีฐานการบ่มเพาะขั้นสวรรค์นิรันดร์ระดับต้นแล้ว ยิ่งพวกนางโจมตีใส่มากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นเท่านั้น เดิมทีพวกเขาคิดว่าแม้ว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บอยู่บ้าง แต่มันก็ง่ายดายที่จะเอาชนะหรือฆ่าผู้ฝึกยุทธที่ระดับต่ำกว่า ทว่าหลังจากการประจันหน้ากันจริง ท่วงท่าเพลงดาบทั้ง 24 ของสาวงามทั้ง 4 นั้นลึกลับอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือกระบวนท่าดาบเหล่านี้มีทิศทางที่แตกต่างกัน ดูเหมือนนะว่าจะถูกฟันทางนี้แต่จริงๆแล้วถูกฟันจากอีกทางหนึ่ง หลายครั้งพวกเขาคิดว่าเห็นข้อบกพร่องแล้ว แต่มาพบในอึดใจต่อมาว่าเป็นเพียงกระบวนท่าปลอมที่อีกฝ่ายจงใจแสดงให้ตัวเองเห็น และอีกฝ่ายฉวยโอกาสนี้โต้กลับ ยิ่งนานยิ่งถอยไปด้านหลังยอดฝีมือแห่งความมืดทั้งสี่สามารถทำได้แค่ป้องกัน ซึ่งอันที่จริงพวกเขาตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบแล้ว สิ่งนี้ทำให้ยอดฝีมือแห่งความมืดทั้งสี่เกือบจะเป็นบ้า ซึ่งความโกรธในใจของพวกเขาดุจเทน้ำมันลงในไฟที่ลุกโชน พวกมันยิ่งเผาไม่รุนแรงยิ่งขึ้น ความโกรธในดวงตาของพวกเขาดูเหมือนจะสามารถเผาผลาญผู้คนให้ตายได้ แต่แม้ว่าสถานการณ์จะเอนเอียงไปด้านฝั่งของหญิงงามทั้งสี่ชั่วคราว ทางยอดฝีมือแห่งความมืดทั้งสี่คนก็ไม่ใช่นักรบธรรมดา อีกทั้งฐานการฝึกฝนของพวกเขาก็กำลังกดข่มอีกฝ่ายอยู่ ดังนั้นจนถึงขณะนี้ทั้งสองฝ่ายจึงยังไม่อาจตัดสินแพ้ชนะ เจ้าทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ แค่มดบางตัวที่ไปไม่ถึงขั้นสวรรค์นิรันดร์ พวกเจ้ากลับถ่วงดึงมาเสียเนิ่นนาน ช่างน่าอับอาย เสียงเรียบเรียบราวกับสายน้ำนิ่งพลันดังขึ้นในท้องฟ้า เป็นสือโขหอย่งที่เอ่ยวาจา ยอดฝีมือทั้งสี่คนต่างตัวสั่นอย่างเสียมิได้ พวกเขาทั้งหมดรู้ว่าแม้ว่าเสียงของสือโขหอย่งจะราบเรียบ แต่เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายกำลังร้อนใจ มันผ่านมา2 เคอแล้วพวกเจ้ายังจัดการทางนี้ไม่เสร็จอีก ข้าให้เวลาเจ้าอีกครึ่งเคอในการจัดการกับสตรีเหล่านั้น ถ้าพวกเจ้าจัดการไม่ได้แล้วต้องให้ข้าลงมือเองละก็ สือโขหอย่งที่อยู่ห่างออกไปครึ่งจ้างงอกล่าววาจา ก่อนจะหยุดไป ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้สือโขหอย่งยังไม่ได้เคลื่อนไหว เดิมทีเขาคิดว่าการส่งยอดฝีมือขั้นสวรรค์นิรันดร์ระดับต้นทั้งสี่มาจัดการกองกำลังที่ไม่มีขั้นสวรรค์นิรันดร์แม้แต่คนเดียวออกจะเป็นการเสียเปล่าเกินไป แต่ไม่คาดว่าผ่านไปเนิ่นนานแล้วก็ยังจัดการกับกองกำลังนี้ไม่ได้เสียที แน่นอนว่าเขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยในความแข็งแกร่งของหญิงงามทั้งสี่ แต่เขาก็แค่แปลกใจเขาไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเอาชนะลูกน้องของเขาได้จริงๆ มันเป็นเพียงเพราะฝ่ายเขาหลีกเลี่ยงทักษะดาบของคู่ต่อสู้และถูกปิดกั้นทุกทางจึงรักษาสภาพดังกล่าวไว้ชั่วคราว แต่ก็แค่นั้น ยอดฝีมือทั้งสี่ดูเหมือนจะนึกถึงอะไรบางอย่าง บนใบหน้าของพวกเขาพลันมีประกายดุร้ายปรากฏ แสงเย็นวาบผ่านดวงตาก่อนพวกเขาจะพุ่งใส่คนตรงหน้าตนโดยไม่แม้แต่จะหลบดาบที่ฟันเข้าใส่ พวกเขาใช้การแลกบาดแผลต่อแผลจริงๆ ซึ่งพวกเขาต้องการฆ่าสาวงามทั้งสี่คนที่อยู่ตรงข้ามโดยเร็วที่สุด แน่นอนว่าหลังจากที่พวกเขาดำเนินการเช่นนี้แล้ว สาวงามทั้งสี่ที่ถือไพ่เหนือกว่าก็ค่อยๆเริ่มมีอาจปราบปรามได้ในระหว่างนี้ทางยอดฝีมือแห่งความมืดทั้งสี่ต่างก็ย่อมได้รับผลกระทบอย่างมาก เพียงช่วงเวลาสั้นๆนี้ก็ได้มีรอยแผลมากมายบนร่างของเขา ยอดฝีมือทั้งสี่คนเองก็ขมขื่นในใจเช่นกัน พวกเขาได้แต่รับบาดเจ็บสาหัสเพื่อสังหารกลุ่มหญิงสาวที่อยู่ตรงข้าม สถานการณ์กองกำลังมืดพลิกกลับมาได้เปรียบอีกครั้ง แต่ไม่ทันไรสถานการณ์ก็เปลี่ยนกลับอีกครั้งอย่างไม่คาดคิด ทั้งสี่คนเผชิญกับศัตรูอีกครั้ง จากนั้นดูเหมือนว่าพวกนางจะตัดสินใจบางอย่างได้ พวกนางมองกันและกันก่อนจะพยักหน้ารับ จากนั้นทุกนางจึงเหยียดกายขึ้นทันที จนพลังที่อธิบายไม่ได้พลันพุ่งออกมาจากร่างที่งดงามและบอบบางทั้งสี่ พวกนางดูเคร่งขรึมริมฝีปากสีแดงของพวกนางกำลังร่ายคาถาบางอย่าง และในขณะเดียวกันอักขระสีทองพิศวงก็ปรากฏขึ้นและค่อยๆหมู่นวลรอบตัวสตรีทั้งสี่ ในเวลาเดียวกันกระแสพลังอันบริสุทธิ์ของฟ้าดินก็ปั่นป่วนอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ก่อนแสงสายหนึ่งจะส่องออกมาจากดวงตาของพวกนาง ผู้พากันส่งเสียงโห่ร้องพลังเดิมที่ระเบิดออกมานั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นจากนั้นพวกนางแต่ละคนก็ดูเหมือนจะมีกระแสน้ำวนในร่าง ซึ่งมันเริ่มดูดซับพลังของโลกอย่างบ้าคลั่ง โลกสั่นสะเทือน พลังฟ้าดินก่อตัวเป็นสายฟ้าหลากสีโอบรอบตัวพวกนาง แทรกซึมเข้าไปในร่างกายขดตัวและบิดพลิ้วไปมาดังมังกรแสง เลือดเนื้อกระดูกและอวัยวะภายในแม้แต่เส้นลมปราณของพวกนางถูกพลังงานแห่งฟ้าดินแทรกซึมเข้าไป เติมเต็มร่างกายของพวกนางจนเจิดจ้าชวนตาพร่า ในเวลานี้ประกายไฟที่เจิดจ้ากำลังบินออกมาจากร่างกายของพวกนาง และพลังงานที่พวกเขาปะทุออกมาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพวกนางก็ค่อยๆเข้าใกล้ขั้นสวรรค์นิรันดร์ไปทุกขณะ พวกปีกงอวี่หลงลูกศิษย์หญิงของหญิงงามทั้งสี่ซึ่งกำลังต่อสู้กับเผ่าขนนกต่างเห็นสถานการณ์แปลกประหลาดของอาจารย์พวกนาง ก่อนคล้ายจะตระหนักถึงบางสิ่งจึงมีความกังวลในดวงตาที่งดงามของพวกนางยอดฝีมือแห่งความมืดทั้งสี่ผงะไปเมื่อเห็นฉากนี้ แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็ตระหนักว่าพวกนางใช้วิธีลับเพื่อกระตุ้นศักยภาพในร่างกาย และปลดปล่อยศักยภาพทั้งหมดของพวกนาง แสดงพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของพวกนาง ยิ่งไปกว่านั้นพลังนี้ดูเหมือนว่าจะเหนือกว่าฐานการบ่มเพาะของขั้นสวรรค์นิรันดร์ระดับต้นอยู่รางๆ